นะครับจะเป็นการ หารทศนิยมนะครับซึ่งซึ่งลูกอาจจะเห็นว่าคุณครูครับไม่เห็นมีทศนิยมสักหน่อยนะครับแต่ว่าเราสามารถ หารให้เป็นทศนิยมได้นะครับจากการที่ลูกเรียน ตอนปหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยพอลูกหารสี่สิบเจ็ดด้วยสี่แน่นอนครับมันเหลือเศษลูกพอมันเหลือเศษคุณครูจะตอบอะไร คุณครูจะตอบอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครูขอไปต่อเลยนะถ้างั้นครู ไม่รอเพื่อนอีกสี่คนแล้วครูอัดวิดีโอให้เพื่อนดูแล้ว ทีนี้ลูกก็ร่วมเรียนกับครูนะครับทีนี้จะได้ขึ้น YouTube ด้วยกันลูก <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวช่วยตอบครูนะครับ สี่คูณจำนวนอะไรได้สี่ครับ
หนึ่งครับ
อ่าสี่คูณหนึ่งขอบคุณครับพี่ท็อปสี่คูณหนึ่งได้สี่ ลบกันเหลือศูนย์ดึงเจ็ดลงมา ลิขิตครับสี่คูณจำนวนอะไรได้เจ็ดครับ พี่กิตตอบครูหน่อยเร็วสี่คูณจำนวนอะไรได้เจ็ดครับเอาใกล้เคียงครับลูก พี่กิตครับ อ่ะพี่ท็อปก็ได้ครับ
สี่สองแปดครับ
อ่าสี่สองแปดแต่ว่ามันใกล้เคียง
สี่หนึ่งสี่ครับ
อ่าสี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่นะครับสี่หนึ่งสี่ เพราะว่าสี่สองแปดเมื่อกี้มันเลยไปใช่ไหมครับ ถ้าลูกเรียน ตอนป สี่นะครับ มันจะเหลือเศษสามมันจะได้สิบเอ็ดเศษสามนะครับแต่ว่าพอเรียนตอนป ห้านะครับหารให้เป็นทศนิยม ไม่ขีดเส้นใต้ก่อนครับ ให้ลูกดึงศูนย์ลงมา ให้ลูกดึงศูนย์ลงมาสี่คูณจำนวนอะไรได้สามสิบครับ อ่าใครตอบก็ได้ครับลูกสี่คูณจำนวนอะไรได้สามสิบครับเอาใกล้เคียง
สี่เจ็ดยี่สิบแปดครับ
อ่าสี่เจ็ดยี่สิบแปดนะครับขอบคุณครับสี่เจ็ดยี่สิบแปด ลบกันเหลือสองนะครับแล้วก็ดึงศูนย์ลงมา จะเสร็จแล้วครับอ่าจะเสร็จแล้วสี่คูณจำนวนอะไรได้ยี่สิบครับ
สี่ห้ายี่สิบ
สี่ห้ายี่สิบครับ
อ่าสี่ห้ายี่สิบนะครับโอเคครับ สี่ห้ายี่สิบ อ่าแสดงว่าเติมศูนย์ใส่จุดเพิ่มศูนย์แค่สองลูกนะครับก็ หารลงตัวแล้ว ถ้าใส่ลูกเดียวพอไหมครับ พอไหมครับ ใส่ลูกเดียว ไม่พอใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องใส่เพิ่มไปอีกสองครูรู้ได้ไงครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าไม่พอลูกก็แค่ใส่เพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแล้วครับ พี่ซันครับข้อนี้ตอบอะไรครับ พี่ซันครับข้อนี้ตอบอะไรครับ
พี่กัน แต่แต่ไม่ได้ยินครับ
อ๋อโอเคโอเค
หูฟังไม่ไม่ไม่ดี
โอเคครับ อ่า ถ้างั้นพี่กฤษตอบให้หน่อยครับข้อนี้ตอบอะไรครับ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าครับ
เก่งมากครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า โอเค เสร็จแล้วครับข้อหนึ่ง หลักการหลักการในวันนี้ก็คือ เราต้องใส่จุดนะครับแล้วก็เพิ่มศูนย์ใส่จุดแล้วก็เพิ่มศูนย์นะครับ อย่างเช่นข้อที่สองครับลูกครับ แต่ถ้าถามครูว่าข้อหนึ่งต้องใส่จุดเพิ่มศูนย์ศูนย์ต้องใส่กี่กี่ลูก ครูก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ต้องลองนะครับ ถ้าหนึ่งไม่พอก็เพิ่มเข้าไปอีกอีกนะครับก็เพิ่มเข้าไปอีก ห้าสิบสามหารด้วยห้า ใส่จุดครับ เพิ่มศูนย์เข้าไปหนึ่งลูกก่อนก็ได้นะครับหนึ่งลูกก่อนก็ได้ ห้าคูณจำนวนอะไรได้ห้าครับ ห้าคูณด้วยอะไรได้ห้า ช่วยตอบหน่อยครับ
หนึ่งครับ
ห้าหนึ่งห้า
อ่าห้าหนึ่งห้า โอเคครับห้าหนึ่งห้า ห้าลบห้าเหลือศูนย์ดึงสามลงมา ความจริงพี่อัญชันน่าจะเข้าเรียนด้วยเพราะว่าพี่อัญชันมักจะตอบแนวนี้ผิดนะครับมักจะตอบแนวแบบนี้ผิดห้าคูณอะไรได้สามครับมีไหมครับ ห้าคูณอะไรได้สาม
ไม่มีครับ
ไม่มีก็คือเอาใกล้เคียงที่สุดก็คือห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์นั่นเอง สามลบศูนย์เหลือสามแล้วก็ดึงศูนย์ลงมาข้างหลัง ห้าคูณจำนวนอะไรได้สามสิบครับ
ห้าหกครับ
ห้าหกสามสิบเก่งมากครับห้าหกสามสิบสูตรคูณ ท่องได้คล่องแคล่วแล้วก็นำมาใช้ได้เร็วนี่มีประโยชน์มากนะครับจบแล้วครับข้อนี้จบแล้ว ครูฟลุกอีกแล้วครูใส่ศูนย์แค่ลูกเดียวก็ได้คำตอบแล้วบางครั้งอาจจะต้องใส่สองลูกสามลูกก็แล้วแต่โจทย์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สิบจุดหก ตอบ สิบจุดหก ครับ สองข้อแล้วครับ เน้นย้ำนะครับว่าแนวการทำแบบฝึกหัดในวันนี้ก็คือต้องใส่จุด แล้วก็เพิ่มศูนย์ส่วนเพิ่มศูนย์กี่กี่ลูก <coughs> ก็แล้วแต่โจทย์นะครับก็แล้วแต่โจทย์ พี่ซันทันไหมครับพี่กฤษดูให้หน่อยพี่ซันจดทันไหม
เสร็จแล้วมา เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ ให้ลูกทำเองให้ลูกทำเองอีกสองข้อนะครับ ให้ลูกทำเองอีกสองข้อไหวไหม ไหวไหมครับพี่ท็อปไหวไหมอีกสองข้อ
ไหวครับ
อ่าอ่าลองดูนะครับลูกไม่ต้องกลัวผิดเลยไม่ต้องกลัวผิดเลย ถ้ายังไงให้ทำนะครับส่งให้ครูดูก่อนเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวครูได้สอนพวกเราอีกครั้งหนึ่งและย้ำพวกเราอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าทำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับพี่กฤษครับ
ครับ
อ่าโอเคครับชั่วโมงนี้ แบบฝึกหัดนะครับสองข้อนะครับไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ